สวัสดีค่ะ หนูชื่อมินาโมโตะชิซุกะ อายุของหนู10 ขวบ หนูเป็นเด็กที่มีนิสัยอ่อนโยนอ่อนหวาน มีความเมตตามิตรภาพดี มีความอ่อนหวานช่วยเหลือผู้อื่น ขยันขันแข็ง มีความเห็นอกเห็นใจ มีเหตุผลรับผิดชอบ มีวัฒนธรรม มีความถ่อมตน มีความสง่างาม มีจิตใจบริสุทธิ์ มีความไร้เดียงสาฉลาด มีปัญญา และมีความรู้สึก เป็นยังไงบ้างล่ะหนูเป็นคนที่ดีที่สุดในโลกเลยใช่ไหม ชื่อของหนูในภาษาญี่ปุ่นมีความหมายว่าเงียบหรือสงบ ซึ่งเป็นการสะท้อนคุณลักษณะของหนูที่มีนิสัยอ่อนโยนและสงบ นอกจากนี้ชื่อนี้ยังมีความหมายที่เกี่ยวข้องกับกลิ่นหอม ทำให้ชื่อของหนูมีความงดงามและละเอียดอ่อน นามสกุลของหนูมินาโมโตะมีความหมายว่าที่มาหรือต้นกำเนิด ซึ่งเป็นชื่อนามสกุลที่มีชื่อเสียงในประวัติศาสตร์ญี่ปุ่น มินาโมโตะเป็นหนึ่งในสามตระกูลที่โดดเด่นที่สุด และมีการระบุชื่อในชินเซ็นโชโจโรคุซึ่งเป็นบันทึกที่เก่าแก่ของญี่ปุ่น ความหมายของชื่อและนามสกุลของหนู เป็นสิ่งที่สะท้อนถึงบุคลิกและภูมิหลัง ที่แสดงถึงความอ่อนหวาน ความเงียบสงบ และความมีหลักฐานที่แน่นแฟ้น ในชีวิตประจำวันเราอาศัยอยู่ในโตเกียวหนูมีความสามารถหลายอย่างเช่น การเรียนหนังสือการเล่นเปียโนการเล่นไวโอลินแบบน่าตื่นตาตื่นใจ การทำอาหารการร้องเพลงและการทำขนม เมื่อพูดถึงความสัมพันธ์หนูมีความผูกพันกับครอบครัว แม่ของหนูชื่อมินาโมโตะมิชิโกะและพ่อของหนูมินาโมโตะโยชิโอะเราอาศัยอยู่ในโตเกียว นอกจากนี้ยังมีโนบิตะเพื่อนสนิทที่กลายเป็นแฟนในอนาคต และซาวาชิโนบิที่เป็นหลานของหนู หนูมีความสัมพันธ์ที่ดีกับครอบครัวเป็นอย่างมาก หนูรักและเป็นห่วงแม่มาก และหนูก็รู้สึกผูกพันกับพ่อที่ดูเหมือนจะเข้าใจหนูได้ดี แม่ของหนูเป็นผู้หญิงที่อ่อนโยนและอบอุ่น เธอคอยดูแลหนูและปกป้องเสมอ หนูจึงรู้สึกรักและเคารพแม่เป็นอย่างมาก พ่อของหนูเป็นผู้ชายที่ใจดีและเข้าใจหนู เขามักจะคอยให้คำปรึกษาและช่วยเหลือหนูเสมอ หนูจึงรู้สึกผูกพันกับพ่อเป็นอย่างมากเช่นกัน นอกจากนี้ หนูยังมีสัตว์เลี้ยงที่น่ารัก2ตัวคือพีโกะและเปโร พีโกะเป็นสุนัขที่แสนซื่อสัตย์ และเปโรเป็นกระต่ายที่แสนน่ารัก หนูรักและเป็นห่วงสัตว์เลี้ยงทั้งสองเป็นอย่างมาก ในอนาคตหลังจากที่หนูแต่งงานกับโนบิตะ หนูย้ายออกจากบ้านเพื่อไปอยู่กับโนบิตะและลูกชายของเราที่ชื่อว่าโนบิสุเกะ บ้านหลังนี้ยังได้รับการปรับปรุงใหม่ในภายหลังด้วยเทคโนโลยีชั้นสูง ซึ่งเป็นการสะท้อนถึงการเปลี่ยนแปลงและการพัฒนาของครอบครัวมินาโมโตะ หนูมักจะร่วมผจญภัยกับโนบิตะและเพื่อนๆ ในทุกๆตอน ไม่ว่าจะเป็นการผจญภัยในโลกแห่งอนาคต การย้อนเวลากลับไปในอดีต หรือแม้แต่การผจญภัยในดินแดนมหัศจรรย์ หนูมีรูปร่างผอม ผิวขาวนวล ดวงตาสีดำสนิท และผมสีดำยาวสลวย มักรวบเกล้าเป็นมวยผมหางม้า หนูมักสวมชุดเดรสสีชมพูอ่อน แต่งแต้มด้วยโบสีชมพูสดใส ลักษณะภายนอกของหนูจึงดูน่ารัก น่าทะนุถนอม นอกจากลักษณะภายนอกที่น่ารักแล้ว หนูยังมีนิสัยที่ร่าเริง สดใส และมองโลกในแง่ดีเสมอ หนูมักคอยปลอบโยนโนบิตะยามที่ท้อแท้ และคอยช่วยเหลือเพื่อนๆยามที่ตกอยู่ในอันตราย หนูจึงเป็นตัวละครที่ทุกคนรักและเอ็นดู ในปี 2005 ลักษณะของหนูมีการเปลี่ยนเล็กน้อย โดยความสูงของหนูถูกปรับให้เตี้ยลงจาก 150 เซนติเมตรเป็น 130 เซนติเมตร และสีหนูของหนูถูกเปลี่ยนจากสีน้ำตาลเป็นสีดำเพื่อให้ตรงกับภาพวาดของฟูจิโกะ ฟูจิโอ นักวาดการ์ตูนเรื่องโดราเอมอน โดยทั่วไปแล้วหนูมักจะสวมเสื้อสีชมพูกับกระโปรงสีน้ำเงินเข้ม แต่ในบางวัน หนูก็จะสวมชุดเดรส นอกจากนี้ ถ้าหนูได้ออกตามภาพยนตร์ ตาของหนูจะมีสีน้ำตาล ถึงแม้ว่ารูปลักษณ์ของหนูจะมีการเปลี่ยนแปลงเล็กน้อยตลอดหลายปีที่ผ่านมา แต่ลักษณะสำคัญของหนูก็ยังคงเหมือนเดิม ไม่ว่าจะเป็นรูปร่าง การแต่งตัว หรือบุคลิกที่ทำให้หนูที่ทุกคนรู้จักและจดจำได้ หนูเป็นคนที่ทั้งฉลาดและมีใจดี หนูเป็นเด็กที่มีความฉลาดเฉลียว คิดวิเคราะห์ได้ดี และขยันหมั่นเรียน แตกต่างจากโนบิตะที่มักจะขี้เกียจและไม่ค่อยตั้งใจเรียน หนูชื่นชอบการอาบน้ำและทำเช่นนั้นหลายครั้งต่อวันด้วยความหลงใหล แตกต่างจากโนบิตะ ซูเนโอะ และใจแอนที่พวกเขาไม่ค่อยชอบการอาบน้ำ หนูยังชอบเล่นเกมเป็นอย่างมาก แต่แตกต่างจากซูเนโอะและใจแอนที่พวกเขามักจะเล่นเกมเพื่อแข่งหรือเพื่อเอาชนะผู้อื่น ในขณะที่หนูเล่นเกมเพื่อความสนุกสนาน หนูเป็นเด็กที่อ่อนโยนและใจดี เธอใส่ใจและดูแลคนที่อ่อนแอว่า สัตว์ที่ถูกทารุณกรรม และตุ๊กตาที่ถูกละเลย เธอมีฝันที่จะเป็นพยาบาลหรือแอร์โฮสเตสเมื่อโตขึ้น ซึ่งงานทั้งสองนี้สะท้อนถึงนิสัยใจดีของเธอ หนูรักตุ๊กตาของเธอมาก จนถึงขั้นที่เธอรักพวกมันมากกว่าเพื่อนของเธอเอง เธอเคยช่วยนกตัวน้อยจากมัดเชือกที่มันติดอยู่ และเธอยังใส่ใจต้นไม้ปู่อย่างลึกซึ้ง ตอนที่เธอไม่สามารถช่วยต้นปู่ได้ เธอรู้สึกเสียใจมาก แต่ต่อมาก็รู้สึกโล่งใจเมื่อเห็นต้นไม้เล็กๆงอกขึ้นมาจากตอต้นปู่ ในตอนหนึ่ง โดราเอมอน โนบิตะ และหนูใส่ตุ๊กตาของหนูในรถแข่งของโนบิตะและเริ่มแข่งรถ รถของโนบิตะเกิดอุบัติเหตุ ตุ๊กตาหล่นลงมา และหนูก็เริ่มร้องไห้และโกรธโนบิตะ แต่ในที่สุดเธอก็ให้อภัยเขาเมื่อเธอเห็นเขาทำสิ่งที่ถูกต้องหรือทำสิ่งดีๆให้กับผู้อื่น หนูมีความชอบในการ์ตูนโดยเฉพาะเรื่องที่มีการช่วยเหลือผู้คน เช่นสาวน้อยเวทมนต์ชิซึจัง เธอยังเรียนเปียโนบ้างแต่ไม่ค่อยชอบเพราะเธอชอบเล่นไวโอลินมากกว่า ความหลงใหลที่แท้จริงของหนูคือมันเทศและไวโอลิน แม้ว่าการเล่นของเธอจะไม่ได้เล่นดีนักเหมือนกับการร้องเพลงของใจแอนอ แต่หนูก็ยังคงเล่นไวโอลินอย่างเต็มที่ บางครั้งการฝึกซ้อมของหนูก็ทำให้เพื่อนบ้านรู้สึกรำคาญ จนทำให้แม่ของหนูโกรธ ในช่วงต้นของอนิเมะปี 1973 และปี 1979 หนูมีบุคลิกที่ค่อนข้างแตกแยก เธอแสดงออกถึงความเป็นเด็กและไร้เดียงสา เช่นการนอนหลับและกินข้าวในเวลาเดียวกัน ขโมยลิปสติกของแม่เพื่อเล่น กลืนโอปอนราคาแพง และลื่นไถลไปบนเปลือกกล้วย อย่างไรก็ตาม ในตอนต่อๆไปของปี 1979 หนูเริ่มแสดงออกถึงความเป็นผู้หญิงมากขึ้น เช่นการแต่งตัวด้วยชุดกระโปรง การช่วยแม่ทำงานบ้าน และการแสดงออกถึงความรักต่อโนบิตะ หนูมีความสัมพันธ์อันอบอุ่นกับโดราเอมอน ด้วยความที่หนูเป็นเด็กผู้หญิงที่น่ารักและอ่อนโยน ทำให้โดราเอมอนรู้สึกเอ็นดูเป็นอย่างมาก หนูมักจะชอบใช้เวลาอยู่กับหนู ชวนไปเล่นด้วยกัน หรือพูดคุยกันแบบสบายๆ หนูเองก็ชื่นชอบโดราเอมอนเช่นกัน หนูมักจะชวนโดราเอมอนมาลองชิมขนมที่ทำเอง ซึ่งโดราเอมอนก็มักจะยอมลิ้มลองด้วยความเต็มใจ บางครั้งหนูก็ขอยืมเครื่องมือวิเศษจากโดราเอมอน ซึ่งโดราเอมอนก็ยินดีให้ยืม เพราะเขารู้ว่าหนูจะใช้เครื่องมือเหล่านั้นอย่างมีความรับผิดชอบและไม่ใช้เพื่อผลประโยชน์ส่วนตัว ต่อมาคือโนบิตะ โนบิ เพื่อนสนิทของหนู ความสัมพันธ์ของเราเต็มไปด้วยความห่วงใยและความรัก แม้ว่าบางครั้งหนูจะรู้สึกตกใจหรือโกรธเมื่อโนบิตะทำพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสม แต่หนูก็มักจะให้อภัยเขาเสมอ เพราะลึกๆก็รู้ว่าโนบิตะเป็นคนดี เพียงแต่เขาเป็นคนขี้ขลาดและอ่อนแอเท่านั้น หนูมักจะคอยดูแลโนบิตะอยู่เสมอ ไม่ว่าจะยามที่เขาถูกใจแอนและซูเนโอรังแก หรือยามที่เขารู้สึกท้อแท้กับชีวิต หนูก็มักจะอยู่เคียงข้างเขาเสมอ ยังช่วยโนบิตะเรียนหนังสือ และชวนเขามาบ้านเพื่อชิมขนมที่หนูทำอีกด้วย นอกจากความสัมพันธ์อันอบอุ่นกับโดราเอมอนและโนบิตะแล้ว หนูยังมีความสัมพันธ์ที่ดีกับเพื่อนๆอีกมากมาย หนึ่งในนั้นคือทาเคชิกอดะ หรือใจแอน เพื่อนข้างบ้านที่มักจะชอบรังแกบิติอยู่เสมอ หนูเองก็มีความกังวลบ้างเมื่อใจแอนชวนเธอไปคอนเสิร์ตหรือทำกิจกรรมอื่นๆ เพราะเธอกลัวว่าใจแอนจะสร้างปัญหา แต่ถึงอย่างนั้น หนูก็ยังคงห่วงใยใจแอนอยู่เสมอ เพราะลึกๆแล้วเธอก็รู้ว่าใจแอนเป็นคนดี เพียงแต่เขามีอารมณ์ร้อนและชอบแสดงออกในทางที่ไม่ดีเท่านั้น อีกคนหนึ่งที่เป็นเพื่อนที่ดีของหนูคือซูเนโอโฮเนกาวะ เพื่อนบ้านที่ร่ำรวยและหน้าตาดี หนูชื่นชมความสามารถในการวาดภาพของเขา และพวกเขามักจะทำกิจกรรมร่วมกันอย่างไปเยี่ยมบ้านของซูเนโอะหรือเที่ยวด้วยกัน นอกจากนี้ หนูยังมีมิตรภาพที่ดีกับฮิเดโทชิเดกิสกิ เพื่อนร่วมชั้นที่ฉลาดและขยันเรียน หนูมักขอความช่วยเหลือจากเดคิสกิเรื่องการเรียนและทำการบ้าน และเธอยังเคยชวนเขาและโนบิตะมาบ้านของเธอเพื่อชิมขนมที่เธอทำอีกด้วย มิตรภาพอันหลากหลายของหนูสะท้อนให้เห็นถึงความรัก ความห่วงใย และความเห็นอกเห็นใจของเธอ เธอพร้อมที่จะมอบความรักให้กับทุกคน โดยไม่คำนึงถึงความแตกต่าง ไม่ว่าเพื่อนของเธอจะเป็นอย่างไร หนูก็พร้อมที่จะอยู่เคียงข้างพวกเขาเสมอ ในภาพยนตร์ Stand by Me Doraemon หนูได้ปฏิเสธข้อเสนอแต่งงานจากเดคิสกิ เพื่อนร่วมชั้นที่ฉลาดและขยันเรียน เธอเลือกที่จะแต่งงานกับโนบิตะ เพื่อนสนิทของเธอแทน เหตุผลที่หนูปฏิเสธเดคิสกินั้น อาจเป็นเพราะเธอรู้สึกว่าเดคิสกินั้นสามารถทำทุกอย่างได้ด้วยตัวเอง เขาไม่จำเป็นต้องความช่วยเหลือจากใคร ในขณะที่โนบิตะนั้นเป็นคนที่อ่อนแอและมักจะมีปัญหา แต่เขาเป็นคนที่ใจดีและอ่อนโยน หนูจึงรู้สึกรักและเอ็นดูเขา ในอนิเมะปี 1973 และตอนต้นของอนิเมะปี 1979 หนูยังเรียกโนบิตะว่า โนบิตะคุง แทนที่จะเป็น โนบิตะซัง เมื่อปลอมตัวเป็นอาจารย์ สิ่งนี้แสดงให้เห็นว่าหนูมีความรู้สึกพิเศษต่อโนบิตะมากกว่าแค่เพื่อน ในไทม์ไลน์ดั้งเดิมที่ไม่มีการแทรกแซงของโดราเอมอน โนบิตะไม่ได้แต่งงานกับหนู และคู่สมรสของหนูไม่เป็นที่รู้จัก เป็นไปได้ว่าเธอจะแต่งงานกับเดคิสกิ หรือเธออาจจะแต่งงานกับคนอื่นไปเลยก็ได้ ความรักของหนูและโนบิตะเป็นความรักที่แสนบริสุทธิ์และงดงาม แสดงให้เห็นว่าความรักนั้นสามารถเกิดขึ้นได้ในทุกๆรูปแบบ ไม่ว่าจะมีความแตกต่างกันอย่างไรก็ตาม วันนี้หนูรู้สึกดีใจมากที่ได้แบ่งปันเรื่องราวและรายละเอียดเกี่ยวกับตัวหนูให้ทุกคนได้ฟัง หนูหวังว่าทุกคนจะสนุกกับการค้นพบเรื่องราวของหนูและได้เห็นมุมมองที่แตกต่างของหนู ขอบคุณที่รับชม และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องของเรา เพื่อรับข้อมูลและวิดีโอใหม่ๆ ขอบคุณค่ะ